ครับร้อยอาทีร้อยในสตาร์ท
อ่ะสวัสดีนะครับผม
อ่า
อยู่ที่เท่าไหรครับ
<laughs> อยู่ที่ร้านเสี่ยโชคนะครับ
ตัวนี้เจ๊เขาเปิดอยู่สองหมื่นห้าครับ
สองหมื่นห้า
เครื่องอย่างเดียวใช่ไหม
เครื่องอย่างเดียว
อ่าสองหมื่นห้านะครับไดสตาร์ทโค้งล่ะ
ไดสตาร์ทด้วยนะ
โครงก็ประมาณสองหมื่นห้านี่แหละอ่าบวกลบ
อ๋อครับอ่าโค้งเป็นพัด
ประมาณนี้เพราะว่ามันเป็นรุ่นพัดเอ็ก
พัดอีกแล้วสองหมื่นห้าบวกลบนะครับ
อ่า
ไดสตาร์ทด้วยนะครับตัวนี้
ติดได้ติดได้
ติดได
เดี๋ยวนะเมื่อกี้ลืมไปแล้ว สอง
สองเท่าไหร่นะ
สองเท่าไหร่นี่เดี๋ยว
สรุปง่ายๆอย่างสองหมื่นห้าบวกลบ
เครื่องกับโครงก็สองหมื่นห้าเหมือนกัน
อ่าราคาเดียวกัน
อ่าอ่า
อ๋อเครื่องกับโครงราคาเดียวกันสองหมื่นห้านะครับ
คือง่ายๆว่าชุดนี้ห้าหมื่น
ชุดนี้ห้าหมื่นต่อรอง
อ่า
อ่า
ได้
ต่อรองได้
ไม่เกินห้าหมื่นนะครับชุดนี้
ครับเดี๋ยวให้ดูเบอร์โทรอีกทีนะ
นี่นะครับผม
นี่นะครับโชคชัยเจริญยนต์นะครับ
เครื่องนิ่ม
นิ่มมาก
เบอร์โทรตามนี้นะครับ
เดิมไม่เคยเปิด
แล้วตัวนี้นะครับ
โอเค ดูหม้อต้มหน่อยสวยงามจริง
โอ้ยมาต้มมาต้มมาต้ม
มาต้มยันมาเจ้าโลก
สองหกห้าร้อย
อ่าสองหมื่นหกพันห้าร้อยบาท
เป็นร้อยสิบห้าเนาะ
ร้อยสิบ
ไอหม้อต้มนี้เราสามารถใส่หม้อน้ำแบบ
ใส่ได้ครับ
ใส่ได้เนาะแค่เปลี่ยนจากหม้อเป็น
ได้ได้
อ่าไป
หม้อน้ำ
ซื้อหม้อน้ำลูกหนึ่งพัดลมลูกหนึ่ง
อ่า อ่าครับ
เปลี่ยนจากหม้อเป็นกระทะได้
อืม
จัดไป
<laughs> อันนี้เท่าไหร่นะ
แล้วโครงอ่ะ
โครง
สองหมื่นหกห้าร้อย
สองหมื่นเก้าโครงใหม่เก่าเก็บขายสต็อก
อ๋อเป็นของใหม่
อ๋อโครงสองหมื่นเก้า
อ่าเป็นรุ่นคัดคู่นะครับ
อ๋อเป็นรุ่นคัดคู่ได้เนี่ยโอ้ย
อ่ารุ่นคัดคู่
เออ นี่นะครับรุ่นคัดคู่
ของใหม่เลยไม่ผ่านการใช้งานใดๆทั้งสิ้น
อ่าของใหม่นะครับอันนี้คือว่าใส่เกียร์ตรงนี้เนาะ
สองหมื่นเท่าไหร่
ใส่เกียร์ตรงนี้นะครับ
โครงสองหมื่นเก้าครับ
สองหมื่นเก้าอันนี้สองหมื่นหก
ครับผม
ห้าร้อยหม้อต้มนะครับ
โครงสองหมื่นเก้านะเครื่องเท่าไหร่นะ
เครื่องสองหมื่นหกครับ
สองหมื่นหกนะครับ
โครงใหม่แกะกล่องเลย
โครงใหม่นะครับผมไม่ผ่านการใช้งานนะครับ
มันเป็นอ่ารุ่นหม้อนะไอหม้อต้มนะครับต้องไป ทำไมทำไมแปลงก็ใช้ได้เลยพูดถึงอ่ะใครอยากไปแปลงก็ไปแปลงได้ นี่ติดทีเดียวนะ
เอช เอ็ม ร้อยสิบห้า เอช เอ็ม นะครับ
ไอที่ วาย เอ็ม คืออะไร
ว าย เอ็ม คือหมูควงหน้า
มือมือหมุนหน้า
ถ้า เอช เอ็ม อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าต้ม
อ๋อนี่นะครับ
อืม
อ่า ถ้า แอล เอ็ม ก็หมูควงกลางธรรมดาเป็นรุ่นมอน้ำพัดลม
แอลเอ็ม
ครับ
โครงการ วาย เอ็ม คือหน้า เอช เอ็ม
เดินได้ใช่ไหม อ๋อเดินได้นะครับ เดี๋ยวเสี่ยโชคจะเดินให้ดู นี่ไม่ได้ใส่เกียร์ คัดคู่นะครับมันจะเป็นรุ่นของเขานะครับ ขับเป็นป่ะ <laughs> เป็น ไม่ค่อยมั่นใจเลยอ่ะ <laughs> อันนี้เกียร์ถอยนะครับอันนี้ นี่
เฮ้ยไม่เหยียบพ่อนะ
คัดคู่มีคัดสองอัน อันนี้ก็คัดอีกใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้ครับตัวนี้ปล่อยเลย
อืม ครับ
ก็เราใช้ตัวนี้ตัวเดียวเลย
ครับ ปั๊บ โอ้ ขับง่ายมาก แล้วเบรกอยู่ตรงไหนเนี่ย
ตัวนี้นะครับถ้าจะให้หยุดคือตัวนี้เลยเห็นไหม
เบรกแล้วใช่ไหม
ตัวนี้ก็คาเกียร์ปกติ
อ๋อ ครับ
อ่าถ้าเราจะเบรกคือตัวนี้
ครับ
ตัวนู้นขายไหมครับเสีย
ขายเหมือนกันครับ
มันติดไหม
ตัวใหญ่
มันสตาร์ทติดไหม
ตัวใหญ่ก็ขายนะครับเนี่ยมันเป็นเครื่องอะไรครับเสีย
เครื่องปั่นไฟ
เครื่องปั่นไฟ
อ่าโอเคนะครับ ชุดนี้
เครื่องใหญ่มาก
เครื่องก็สองหมื่นหก โครงก็สองหมื่นเก้าห้าร้อย
สองหมื่นเก้านะครับ
อืม เครื่องสองหมื่นหกห้าร้อยสวยมากนะครับชุดนี้ของใหม่นะครับ
มีอะไรก็เสียจะปิดคลิปแล้วนะ
ปิดคลิปแล้วใช่ไหมเพราะรถไถมีกันมาเท่านี้เอง
ครับ ครับ
แค่นี้ไม่เยอะ
ถ้าอย่างนี้เท่าไหร่เนี่ยกระทิงทอง
คนนี้ห้าพันครับ
ตัวนี้ห้าพันบาท
เนี่ยราคาเดียวกันหมดเลย
อ๋อห้าพันหมดนะครับ คอสโมอ่า ทะเลทองนะครับ
ชุดนี้ก็
ทะเลทอง
ใช่ครับ
อืมโค้งก็ห้าพันนะครับ
ห้าพันหมดนะครับ แล้ว เอ็น เอ็น ซี สีเขียวนี่ล่ะ
เป็นสีเขียวเก้าพันห้า
เก้าพันห้า
สีเดิมเลยใช่ไหม สีเดิม
พัดมือพัดมือ นี่
สีสีเขียวเก้าพัน
อ๋อ เป็นคลัตช์มือนะครับ อ่า ไม่ไม่ไม่ใช่ใส่เกียร์ เป็นเกียร์กลางเนาะ
ไม่ใช่เกียร์กลาง
ครับ เป็นคลัตช์มือนะครับ
ขายตัวใหญ่เท่าไหร่เนี่ยเราที่ผมถาม
ตัวใหญ่แปดหมื่นครับ
แปดหมื่นนะครับเนี่ยตัวใหญ่ติดได้ไหม
ติดได้ครับแบตไฟจุดเอา
เห็นที่ร้านจักนี้มาคิดว่ามัน
สุดยอดนะครับ
ใหญ่แล้วนี่ใหญ่กว่าอีกเยอะเลย
อ่า
โอเคนะผม
แบตกระบะเนี่ยเชื่อมติดไหมเนี่ย
จัดฝา
มีน้ำมันอยู่คาถังไหมเนี่ย
นี่นะฝากกดไลค์กดแชร์
ไม่มีแล้วมั้งเสีย
ไม่มีใช่ไหม
จากเบอร์โทรตาม
อ่า
มันมันกี่สูบเนี่ย
นี้
หกสูบ
หกสูบ
เครื่องปั่นไฟในเหมืองโบราณเครื่องมาจากอังกฤษเด้อ
อ๋อเครื่องมาจากอังกฤษ
เดี๋ยว ตรงตรงนี้ตรงตรงนี้ที่ไหนนะเอาใหม่ทีดิตามนี้เลยนะครับ
อ่า ครับจากแยกไฟแดงมาทางบางเลนห่างจากแยกมาสามร้อยเมตรครับ
อ่า นี่นะครับเนี่ยถ้าใครเห็นตรงนี้เครื่องร้านมาซ้ายมือนะครับเนี่ยเจอป้ายตรงนี้นะครับแล้วก็จอดแวะเลยดูนะ
อันนี้แปดหมื่นบาทนะครับผม
เกตเครื่องใหญ่ตั้งหน้าร้าน
อ่าเครื่องตัวใหญ่
ใหญ่มาก เป็นเครื่องปั่นไฟของทำงานในเหมืองนะครับ
อ่า
มาจากอังกฤษ ขอดูก่อน แล้วก็อันนี้
ราคาเดียวกันนะครับ
ห้าพันเหรอ
สี่พันห้าห้าพันเหมือนกันหมดเลย
อ๋อ ประมาณสี่พันห้าพัน
อ่า
บิ๊กจิ๋วนี่ล่ะ
เหมือนกัน
สี่พันห้า
ครับ ห้าพัน
ห้าพัน
อ่า
เอาบิ๊กจิ๋วห้าพันนะครับ
เพราะพี่จิ๋ว มาตามสภาพนะครับ
อ่า บิ๊กจิ๋วก็ นี่นะครับ
อืม
เป็นโฉมใหม่แล้วมั้งเนี่ย
ลายเสือ
ลายเสือ
บอกแล้วบอกแล้ว อ่าแล้วก็มี
อ๋อนี่มีนี่อีกสยามพัฒน์
สยามพัฒน์ พัน
คือเก่าเก็บหรือว่า
ไม่ไม่มือสอง
มือสองอ๋อ
อ้าวเมื่อกี้ไม่ได้ถ่าย
เท่าไรเนี่ย
สองหมื่นหนึ่งสองหมื่นสองสองหมื่นสาม
อ๋อหนึ่งสองสามนะครับ
ตามเลย ครับ
สามนี่สีสดกว่าเขาเลย นี่นะครับ สองหมื่นสาม
สองสองสองสามอ่า
ฝั่งนี้เราเยอะ
แล้วก็พวกอันนี้อ่ะ
อันนี้ก็ห้าพัน
ช้างบินห้าพันนะครับ
อ่า คันนี้ขายแล้วลูกค้าฝากไว้อยู่
สิงห์ไฮเทค สิงห์ไฮเทคใช่ไหม
อ่าถึงให้เช็ค
สิงห์ไฮเทคกับสิงห์สยามอันเดียวกันไหม
ไม่ไม่ครับคนละอย่าง
อ๋อ โคโยตี้โอ้พระเจ้าจอร์จยี่ห้อโคงนี่ก็มีพี่เอ พี่เอ นี่มาดูโคโยตี้เต้นนี่ เนี่ย โคโยตี้ไหนว่าอยากดูโคโยตี้ <laughs> น่าซื้อไปไว้ดูเล่นนะนี่ <laughs> มีจริงใช่ไหมเนี่ยยี่ห้อนี้เนี่ย
มีจริงครับ
อ๋อไม่ได้มาติดสติ๊กเกอร์ล้อหลอกเล่นใช่ไหม
ก็มาจากโรงงานมันเลย
อ๋อ เท่าไหร่เนี่ย
แปดพันครับ
โอ้โหคุ้มค่ามากเพราะว่าสีสวยนะครับ สองเกียร์เดินหน้าเนาะ
โอเคเดินหน้า
โคโยตี้ก็มี <laughs> ไม่น่าเชื่อนะครับล้อยางนี่แหละเนาะเนี่ย
ขอยัง ก็เหลือราคาเท่าเดิมครับคู่ละสองพันแปด
คู่ละสองพันแปดพร้อมกระทะ
ต่อที่หก
ขอบสิบหกนะครับ
อ่ายางใหม่รอดอกกระทะใหม่
ยางใหม่ครับ มียางในด้วยพร้อมใช้งาน
ยางในมีครับต้องไปเช็คเอาที่เหลือว่ารั่วว่าซึมอะไรก็ว่ากันไป
อ๋อ อ๋อครับ สองพันแปด
ขายกันตามสภาพครับ
เปอร์เซ็นต์ไม่มี
ไม่มีไม่มีเป็นใหม่รอดอกหมดเลย
ยัง ครับ อืม มีส่งไหมเนี่ย
ส่งได้เข้าส่งลูกค้าจ่ายเอง
เออค่าขนส่งสูงเหมือนกันเห็นเห็นว่าค่าขนส่งประมาณเท่าไหร่คู่หกร้อยได้ไหม
ประมาณนั้นครับ
เออค่าขนส่งส่งได้นะครับ ชอบโคโยตี้มาก น่าจะหมดแล้วมั้งพวกโครงไม่ค่อยเยอะ
คงไม่เยอะครับคงผมมีไว้แค่นี้เองแค่นี้
โครงโครง ครับครับส่วนมากจะเน้นไปทางเครื่องเนาะ
เน้นเครื่องมากกว่าครับ
เพราะว่าเครื่องมันมีที่เก็บแล้วก็
อ่า
คือราคามัน อยู่อย่างนั้นแหละ
ราคาจับต้องได้
ครับจับต้องได้สำหรับเครื่องมีแต่คนต้องการนะครับ ซื้อเก็บไว้ได้ไม่มีปัญหานะครับ นี่นะครับเครื่องก็ถ้าจะไปดูก็ไปดูช่องของขนโคกนะครับ
ไม่กี่บาทประมาณสามสิบเหรียญ
<coughs> เนี่ยเครื่อง เครื่องมาก ร้อยยี่สามหมื่นสามนะครับห้าร้อย ร้อยห้าสิบ ดี ไอ ก็สามหมื่นเก้านะครับ
โอ้แล้ว
พอแล้วครับ
เขาจะแบบเออจบแล้วจบที่ไปที่โค้งแล้ว
ครับ อืมครับ <laughs> อันนี้ลงช่องเสียสัน ช่องเสียสันคนดูเยอะ ร้อยห้าสิบห้าก็ ผมลงคลิปนี้ไปเนี่ยไม่เกินสองนาที น่าจะมีคนโทรมา
เดี๋ยวเดี๋ยวตบท้ายตัวได้ป่ะ
ฮะ
ตบท้ายตัวได้ป่ะ
ตัวไหน
เนี่ยตัวเนี้ย
เป็นคืออะไรเนี่ย
จี เอ ร้อยห้าสิบคนอธิบาย
จี เอ สองสูบจีเอนอกติดได้ครับ
อ้าว หมุนได้ไหมล่ะ หมื่นหก
อ่าเครื่องติดได้
เป็นคูโบต้าหรือว่าอะไรเนี่ย
คูบูต้าคูบูต้า
คูโบต้ากี่สูบ
สอง
อ๋อสองสูบนะครับ
เครื่องต่อนอก
ครับเป็นเครื่องเก่านอกนะครับคูโบต้า อะไรคูโบต้าปะ
อะไรคูบูต้าทุกอย่างครับ
ครับอะไรคูโบต้าครับพวกลูกสูบแหวน โอ้ อันนี้เสียงปั๊มหรือเสียงมือหมุนเนี่ย <laughs> ฮึ สองสูบนะครับ โอ้ เออผมก็ยังไม่เคยเห็นนะครับ เป็นระบบธรรมดาใช่ไหมเนี่ย
ธรรมดาครับ
สวยงามมาก
เครื่องต่อนอกเด้อ
ครับเขาเอาไว้ทำอะไรพวกนี้ ปั่นไฟวิทน้ำ
วิทน้ำครับวิทน้ำปั่นไฟได้หมดเลย
มันกี่แรงนะ
มันสองสูบอ่าเขาตีไว้ร้อยห้าสิบ
สิบห้าแรง
สิบห้าแรงนี่ จี เอ ร้อยห้าสิบ
จีเออจี ร้อยห้าสิบนะครับ เป็นสองสูบ
ฮะ ราคานี่ อ่ะ
อ๋อ หมื่นสามห้าร้อย
อ่าหมื่นสามห้าร้อย
อ่า ตัวนี้หมื่นสามห้าร้อยนะครับ สามารถเข้ามาดูได้นะครับ
ใครสนใจพอเป็นเครื่องต่อนอก
ครับ ครับสเปคเก่านอก
ไปถ่ายน้ำเครื่องอย่างเดียว
ครับ โอเคนะครับผม อ่ะ โอเคเนาะสำหรับวิดีโอชุดนี้ก็ อ่ะเดี๋ยวลืมทิ้งเบอร์โทรไว้เลยสำหรับคลิปนี้ผม จะทิ้งเบอร์โทรไว้ทุกคลิปนะครับ เพื่อหาถ้า นี่นะเบอร์โทรก็ศูนย์ แปด สอง สอง ห้า หนึ่ง หก ศูนย์ เก้า ห้านะครับ อ่าแคปหน้าจอไว้กดหยุดไว้ก็ดูตามนี้นะครับ พิกัดก็อยู่ที่สี่แยกบางสามนะครับ โชคชัยเจริญยนต์ นี่นะ นี่นะสี่แยกบางสามนะครับ แล้วก็มุ่งหน้าไปทางบางเลนนะครับ นครปฐมเนาะ นี่นะครับผม แต่ว่าตัวนี้ น่า น่าจะไปไม่เกินห้านาทีนะครับสำหรับตัวนี้ นางฟ้านะครับ นางฟ้าส่งมาโปรดส่งมาเกิด
มาถูกคิดแกะแล้วเกิน
<laughs> น่าไปยำเหลือเกินเนี่ย จะขยี้ให้
ถามอีกรอบแล้วครับนางฟ้า
ฟ้าตัวนี้สวยมาก
<laughs> เจ๊เปิดได้ยัง เปิดได้ยังตัวนี้เนี่ย
ราคา
ฮะ
สี่แปดห้า
สี่แปดห้าโอ้โห ทำไมไม่ขายห้าหมื่นไปเลยอะ ฮะ
ผมตัวนี้ใหม่
สี่แปดห้านะผม อืมผม
เอาแล้วครับรู้สึกว่าเสียจะเริ่มคิดถึงพ่อตาแล้วครับงานนี้
ครับ <laughs>
จะพูดมาถามพ่อตาแล้วเนี่ย
สี่แปดห้านะครับแหมสวยเหลือเกินน่าจะเอาไปยำมือให้สมคิดขยี้ให้หมดเนาะพี่
ฮะ
ให้สมคิดยี่ขยี้ให้เหลือแต่ซาก
อืมอ่าผมคิดถอด ผมคิดเห็นแล้วรูปปากฟราฟเลยนะ
สี่แปดห้านะครับ โอเค โอเคนะผมสำหรับวิดีโอชุดนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ